โรงเรียนคุณภาพสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขต 2จากนโยบายของท่านตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ท่านอัมพรพินาสา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีทิศทางในการพัฒนาโรงเรียนคุณภาพ ระดับประถมศึกษา หรือโรงเรียนขยายโอกาส โดยมีสภาพภูมิศาสตร์ที่มีความพร้อมและเหมาะสม มีโรงเรียนเครือข่ายโดยรอบ สามารถนำนักเรียนมาเรียนร่วม เพื่อยกระดับคุณภาพให้เกิดความมั่นใจต่อชุมชนและผู้ปกครอง เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ และแชร์ทรัพยากรร่วมกัน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาปทุมธานีเขต 2 โดยท่าน ดร.กฤษพันธ์บุญงามสม ได้ดำเนินการตามนโยบายและมีแนวทางการขับเคลื่อนนโยบายโรงเรียนคุณภาพดังนี้ มีการจัดประชุมคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนโรงเรียนคุณภาพ เพื่อร่วมกันกำหนดกรอบแนวทาง และวางแผนการดำเนินโครงการโรงเรียนคุณภาพ ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ให้เป็นไปตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน จัดทำข้อตกลงระหว่างสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขต 2 กับโรงเรียนคุณภาพ และโรงเรียนคุณภาพกับโรงเรียนเครือข่าย โรงเรียนคุณภาพและโรงเรียนเครือข่าย มีการดำเนินการจัดประชุมนำเสนอข้อมูล แก่คณะกรรมการสถานศึกษา และเครือข่ายผู้ปกครอง เพื่อขอความคิดเห็นและความยินยอมในการดำเนินงานโครงการโรงเรียนคุณภาพ จัดทำแผนพัฒนาโรงเรียนคุณภาพ โดยจัดประชุมการจัดกิจกรรม PLC ระหว่างสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขต 2 โรงเรียนคุณภาพ และโรงเรียนเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาร่วมกัน พร้อมทั้งได้นวัตกรรม MERC Model ใช้ในการขับเคลื่อนนำไปสู่เป้าหมายโครงการ มีกิจกรรมขับเคลื่อนการใช้ทรัพยากรร่วมกัน แบ่งปันความรู้ ร่วมกันพัฒนาความเท่าเทียม พาน้องมาเรียน จัดกิจกรรมการเรียนการสอนของโรงเรียนคุณภาพ ร่วมกับโรงเรียนเครือข่าย โดยโรงเรียนชุมชนบึงบา ซึ่งเป็นโรงเรียนคุณภาพ ให้การสนับสนุนรถรับส่งนักเรียนในการรับนักเรียน และครูจากโรงเรียนศาลาลอย และโรงเรียนวัดแสงมณี เดินทางมาร่วมจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาล จัดกิจกรรม PLC ของผู้อำนวยการและคณะครู เพื่อหาข้อมูลแนวทางและกลุ่มสาระวิชา ที่ต้องการเน้นเพื่อพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน จากนั้นจึงดำเนินการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการตามข้อสรุปจากกระบวนการ PLC ส่งต่อทรัพยากรเพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอนร่วมกัน ระหว่างโรงเรียนคุณภาพและโรงเรียนเครือข่าย เช่น สื่อ ใบงาน คลิปการสอน รวมถึงบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถในการจัดการเรียนการสอน จากการดำเนินโครงการโรงเรียนคุณภาพ ส่งผลให้นักเรียนมีความสุข ได้มีโอกาสเรียนรู้เต็มศักยภาพ ครูได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้สู่ความเป็นครูมืออาชีพร่วมกัน ผู้ปกครอง ชุมชน มีความรักสามัคคี รักโรงเรียน มีความภูมิใจ พอใจ และมีความสุข ขอขอบคุณกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่มีนโยบายสร้างคุณภาพให้กับครู ผู้เรียน และสถานศึกษา ตลอดจนส่งเสริมให้มีความร่วมมือระหว่างผู้ปกครอง ชุมชน และโรงเรียนในการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาร่วมกัน
สวัสดีครับผมนายปิยราช ศรีชวงศ์ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบึงบา จังหวัดปทุมธานี ได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนคุณภาพ ของชุมชน แล้วก็เป็นโรงเรียนคุณภาพ ปลายปี 63 แล้วก็ได้คัดเลือกมาต้นปี 64 จากกระทรวงสาธารณสุข การดำเนินการการขับเคลื่อนนะครับตั้งแต่ ปี 64 เนี่ยก็จะได้งบประมาณดำเนินงาน 350,000 ได้มาดำเนินการเกี่ยวกับความปลอดภัย แล้วก็เสนอของงบสร้างอาคาร 33 ล้าน พอปี งบประมาณ 65 ก็ไม่ได้อาคารเรียนก็เสนองบประมาณ 66 การดำเนินการขับเคลื่อนปี 65 ณ ปัจจุบันนะครับได้ทำ MOU กับเขต ขับเคลื่อน PLC กับโรงเรียนในเครือข่ายโรงเรียนคุณภาพ และได้ดำเนินการ ตามที่สพฐ.ได้ขับเคลื่อน ก็คือ ได้ทำแนวทางการขับเคลื่อนตาม ไทม์ไลน์ ของเขตและของสพฐ.โรงเรียนชุมชนบึงบาได้ดำเนินการกับโรงเรียนในเครือข่ายอีก4โรง ใช้ทรัพยากรร่วมกัน อันที่1ก็คือนำนักเรียนชั้นอนุบาล 2 และ 3 เข้ามาเรียนที่โรงเรียนชุมชนบึงบา ตามตารางสอนการเรียน 2. แชร์ทรัพยากร ครูโดยให้ครูได้สอนแชร์ไปตามโรงเรียนเครือข่าย อันดับ 3 ก็คือการอบรมเชิงปฏิบัติการวิชาเอก ที่แต่ละโรงเรียน มีความชำนาญมีความสามารถ ในการแชร์ประสบการณ์ นะครับทั้ง 3 ด้านนี้โรงเรียนชุมชนบึงบาซึ่งเป็นโรงเรียนคุณภาพ ได้ดำเนินการตามไทม์ไลน์ร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขต 2 จังหวัดปทุมธานี วันที่ไปประชุม โรงเรียนคุณภาพทั้ง 349 โรงก็ได้ดำเนินการตามไทม์ไลน์ที่สวท.กำหนดมา ทั้งหมดนี้ครับและก็จะพยายามขับเคลื่อน ให้ดีที่สุดเป็นโรงเรียนคุณภาพที่เป็นคุณภาพของโรงเรียนจริงๆไม่ต้องไปแข่งขันกับ โรงเรียนคุณภาพที่อื่น ขอบคุณมากครับ